สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มช้างบ้านตาทิตนะคะ วันนี้มีกิจกรรมนะคะ ทางเพจอีจันนะคะทำโต๊ะจีนผลไม้นะคะ ให้กับน้องช้างนะคะ ช้างตกงานนะคะ ได้ร่วมทานโต๊ะจีนผลไม้นะคะ หน้าสุดก็จะเป็นน้องน้ำหวานเลยนะคะนำขบวนมาเลยนะคะ ช้างในหมู่บ้านตาทิตนะคะ น้องน้ำหวานนะคะ แล้วก็พี่พังนำโชคนะคะ หลายๆเชือกเลยนะคะ แล้วก็น้องน้ำเพชรแตงโมนะคะ หนุ่มพระเอกรูปหล่อเรามาแล้ว พี่ช้างทาโร่นะคะ พี่ช้างทาโร่ ไปละหนุ่มมาดนิ่งนะคะ แล้วก็พี่ขวัญชัยนะคะ พังนาซ่า พี่บานเย็นนะคะ แล้วก็คุณยายครอบครัวน้องตับแตงนะคะอ๋อแม่แบงค์ แม่แบงค์แล้วก็คุณยายนะคะ น้องวันดี นู่นนะคะ ก็จะไปรวมกันอยู่ที่ศาลานะคะ ทางเพจอีจันนะคะ ได้ทำแบบว่าผลไม้นะคะ ให้กับกลุ่มช้างตกงานนะคะ ได้ทานนะคะ ก็ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ถือเป็นกำลังใจอีกเช่นหนึ่งเหมือนกันนะคะ มีกำลังใจนะคะ หลาย ๆ เชือกเลยนะคะ ช้างตกงานในหมู่บ้านตาทิตนะคะ เดี๋ยวเราไปชมหน้าเค้กผลไม้กันเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีช้างบางเชือกไปรอแล้วนะคะ เรียกพี่ทาโร่หน่อยเร็วทาโร่หนุ่มมานิ่งตอนนี้ได้อยู่กับกลุ่มสาว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าทาโร่จะมีแบบว่าพัฒนาการทานเร็วไหม <laughs> เจอกับเพื่อนๆจะทานเร็วไหมนะคะ เราก็มาถึงจุดที่ทานผลไม้กันแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีน้องธันวานะคะสองพี่น้องเขาแล้วก็พังมะลิเชื้อรานะคะ เรามาทานผลไม้กันอยู่ที่นี่นะคะ ก็เป็นกลุ่มช้างหมู่บ้านตาทิตนะคะ ช้างตกงานนะคะ น้องน้ำหวานและก็น้องน้ำเพชรแตงโมนะคะ ผ่านไปแล้วสองเชือกนะคะ ต่อไปก็พี่พังน้ำโชคนะคะ ทาโร่สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับน้อย สวัสดีครับนะคะชายงามเรา <laughs> อันนี้แบบว่าจกก้นทาโร่แล้ว <laughs> พี่นาซานะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ พร้อมที่จะทานผลไม้กันแล้วนะคะ อีกหนึ่งเชือกนะคะ ครอบครัวหนูเหม่งนะคะ <laughs> พี่วันดี เดี๋ยวจะพาไปชมเค้ก ผลไม้กันนะคะ ไปชมผลไม้กัน เมื่อเช้าเราก็ ร่วมมือช่วยกันนะคะ ช่วยกันจัด โอ้ไม่ค่อยที่จะกล้าเดินเข้าไปเพราะว่าช้างอ้อมเราทุกทิศทุกทาง <laughs> ก็ให้ดูระหว่างนี้นะคะ ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ที่อ้อมตรงนี้ ก็หมู่บ้านตาทิศนะคะ <laughs> อันนี้ชื่ออะไรนะ สาวน้อย โชว์แบบว่า ขี่ขึ้นนะคะพ่อควานขี่ขึ้น เสียงร้องกรีดกราดกันเจอเพื่อนๆเยอะนะคะ หลายๆเชือกเลยนะคะ กลุ่มช้างตกงาน ในหมู่บ้านตาทิตนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็น ผลไม้นะคะ สำหรับให้น้องช้างทานนะคะ ก็จะมีอ้อยนะคะ มีกล้วย แตงกวา แตงโมนะคะ แล้วก็มันแก้วนะคะ ผลไม้หวานๆที่น้องช้างชอบกันเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อสุขภาพของน้องช้างเรานะคะ มากันหลายๆเชือกเลยนะคะ น้องธันวานะคะ นิ่งมากเลย <laughs> สวัสดีครับนะคะ น้องธันวา อันนี้ก็จะห่วงน้อง <laughs> กลัวน้องจะ ทางนี้ก็จะเป็นผลไม้ของน้องช้างนะคะ เยอะเลยนะคะ น้องช้างเราต้องมีความสุขแน่ๆเลยได้กินผลไม้หวานๆกันนะคะ นู่นนะคะ พี่ทาโร่ ตอนนี้กำลังฝึกจีบสาวอยู่นะคะ <laughs> ให้กอดกันตั้งแต่เช้า กอดพี่นำโชคกันตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็ให้มากอดน้ำหวานแล้ว ทาโร่จะมีแบบว่าอารมณ์ที่แบบว่าปลุกใจหรือเปล่า <laughs> มีสาวมาเยอะแยะเลยนะคะ กำลังฝึกจีบสาวนะคะ กับพี่พังนำโชค อันนี้ก็เป็นพังดอกแก้วนะคะ สาวร่างยักษ์ <laughs> สาวร่างยักษ์ตัวอ้วนมากนะคะ พังดอกแก้ว อ้วนมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นพี่กฐินนะคะ พี่กฐิน อันนี้ก็จะทำเป็นปุ๋ยขี้ช้างนะคะ ทำเป็นปุ๋ยขี้ช้างนะคะ ก็จะบีบีออก เป็นเหมือนปุ๋ยหมักอะไรประมาณนี้นะคะ ใส่พืชใส่ผัก เค้กผลไม้เรานะคะ ตอนนี้เขายังตรวจช้างอยู่นะคะ แล้วก็จะมีหมอมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแจ้งหมอว่าทาโร่มีอาการน้ำตาไหลนะคะ ก็จะได้ยามารักษาด้วยนะคะ น้ำตาไหล จ้ะเดี๋ยวเราจะขอยากับทางหมอนะคะ ทาโร่จะได้หายไวๆนะคะ น้ำตาไหลเพราะว่าทาโร่เวลาเจอลมนะคะ จะชอบแบบว่าน้ำตาไหลออกมานะคะ มาจีบสาวแล้ว จีบน้องกฐินแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ดมกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องกฐินนะคะ แล้วก็พี่นำโชคสองเชือกนะคะ ข้างหลังเป็นพี่ทาโร่ ตอนนี้มีสาวๆลุมนะคะ สาวลุมจีบ
มาแยก
อีกหลายๆเชือกนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่ากลุ่มแม่บ้านนะคะทำปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยขี้ช้างนะคะ ปุ๋ยขี้ช้าง แล้วก็ช้างหลายๆเชือกเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอหมอมานะคะ หมอมาตรวจพี่ทาโร่นะคะ ก็จะแจ้งกับหมอนะคะ ว่าน้องมีอาการน้ำตาไหลนะคะ หมอก็จะได้ให้ยามาด้วยนะคะ ช้างอีกหลายๆเชือกเลยนะคะ มากินกันแล้วนะคะ แต่ละเชือกก็คือแบบว่ามุ่งหน้ามาที่ผลไม้แล้วนะคะ โอ้โหมุ่งหน้ามาที่ผลไม้กันเลย <laughs> อร่อยกันนะคะทีนี้ มาดูพี่ทาโร่ว่าจะทานเร็วไหม <laughs> เหมือนแบบสบายมาก เพราะว่าผลไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ช้างก็ค่อนข้างที่จะหลายเชือก ฝั่งทางนี้ก็คือโล่งเลย ทาโร่กินได้แบบสบายเลยนะคะ <laughs> อร่อยอร่อยเลยครับ น้องวันดีนะคะ พี่นาซ่า <laughs> วันนี้อยู่ใกล้กับพี่นาซ่าอีกแล้วนะคะ หลายๆเชือกเลยนะคะ เริ่มทานกันแล้ว ทางนู้นก็จะเป็นดอกแก้วนะคะ ฝั่งดอกแก้ว อ้ามพี่ทาโร่ อร่อยอร่อยเลยครับ ผลไม้หวานๆนะคะ ทาโร่ก็คือแบบว่าเลือกกล้วยเลย กินกล้วยเยอะเลยนะคะทาโร่ กินช้านะคะ มาอยู่กับเพื่อนก็เหมือนเดิมช้า งวงน้อยๆของใครเอ่ย พี่กฐินนะคะ <laughs> งวงน้อยๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาเลยนะคะ ทาโร่เขาค่อนข้างที่จะลีลาเยอะ เป็นหนุ่มหนุ่มมาดแมนลีลาเยอะ โอ้ น้องธันวา น้องธันวาไปได้เหรอ
ครับ ยังไม่ไปนะครับ
บอก สวัสดีครับ โอ้ กำลังกินอร่อย
<laughs>
บอกว่ากำลังกินอร่อยเลยนะคะ
ครับก่อนมา ครับก่อน
ครับ สวัสดีครับเข้าตรงนี้เลย ทาโร่กับน้องธันวาอยู่ใกล้กันนะคะ ทาโร่จะเป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆเงียบๆนะคะ เข้ากับตัวอื่นได้ง่าย เข้ากับตัวอื่นได้ง่ายนะคะ กินกับน้องธันวาเลย อยู่ใกล้ๆกัน
แต่งอยู่อะ
อะไรแล้วงานยอหนึ่งเตหนึ่งเตกันโนพี่
แต่งอยู่เลย
ตัวเล็กแต่ว่ากินเก่งมากเลยนะคะ <laughs> ตัวเล็กๆนี่กินเก่งมากเลย
ตัวปล่อยบัวเจียงอะไรจริงหน้าปลักปลักโดนแล้ว
อ้าวกินเร็วเร็วกว่าทาโร่นะคะอ๋อพี่นาซ่า อร่อยอร่อยเลยนะคะ ดูก้นแต่ละตัว <laughs> ก้นแต่ละตัวกินนะคะ น้องมีความสุขนะคะ น้องได้กินนะคะ มีความสุขนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทางเพจอีจันมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยช้างตกงานมาตลอดเลยนะคะ ในเรื่องสับปะรดด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะที่ให้ผลไม้กับน้องช้างนะคะ ให้ ผลไม้ให้กับน้องช้างตกงานได้ทานนะคะ ต้องขอบพระคุณทางเพจอีจันมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ น้องได้ทานน้องช้างแต่ละเชือกก็คือได้ทานกันอร่อยนะคะ
ให้ยักให้ยักไอ้ย้อยเอ็ด
อ้าวน้องธันวาไปทางไหนแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังทานใกล้กับทาโร่ตอนนี้หายแล้ว เข้าทุกมุมนะคะ น้องธันวา
51
อร่อยเลยนะคะ พี่ทาโร่ โอ้โหพี่นาซาชำนาญในการกินมากนะคะ แตงโมหนึ่งลูกไปเลย โอ้กินอร่อยนะคะ มีความสุข มาดูชายงามเราโอ้โหอร่อยเหมือนกัน อ๋อ กินทางปากออกทางตูดแล้วนะคะ <laughs> กินทางปากออกทางตูดแล้วทาโร่ อร่อยนะคะ นู่นธันวามาโผล่ทางนี้แล้ว <laughs> น้องธันวาเข้าทุกมุมจริงๆเลยนะคะ โผล่ทางนี้แล้ว ดอกแก้วตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ
ระเบียบระเบียบระเบียบ
พี่พังนำโชคนะคะ ระเบียบ <laughs> นอนกินเลยใช่ไหม <laughs> นอนกินเลยนะคะ
นั่งลงนั่งลง
ระเบียบระเบียบระเบียบ
นั่งลงนั่งลง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ดีเยี่ยมไปคือที่พอดีเลย
ดูจารีแตงโมนะหมอ
โอเค ไปซื้อสร้างไป
อร่อยอร่อยกันนะคะ ไปดูทางนู้นกันนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นพังมะลิเชื้อรานะคะ แล้วก็น้ำเพชรแตงโม อันนี้เขาคุณหมอจะฉีดยาให้นะคะ เธอบอกหมอ ว่าทาโร่เจ็บตา
เขารู้แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวคุณหมอก็จะให้ยานะคะ ตอนนี้จะฉีดยาให้ พังมะลิเชื้อราก่อนนะคะ เป็นเชื้อรา เดี๋ยวก็หายนะ คนเก่ง ให้หมอฉีดยาก่อน คุณหมอฉีดยาให้พังมะลิเชื้อรานะคะ เขาเหมือนมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคเชื้อรานะคะ ไปดูชายงามเราทานถึงไหนกันแล้ว โอ๊ย <laughs> ทาโร่ ทาโร่ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ทาโร่ทำไมขี้เป็นอย่างนี้ ทาโร่กินต้นกล้วยนะคะ ถ้ากินต้นกล้วยเวลาอึออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> อึทาโร่ <laughs> กินต้นกล้วยอึก็จะเป็นแบบนี้ มองนะคะ มองเห็นน้องน้ำหวาน น้องน้ำหวาน อิ่มหรือยัง <laughs> น้องน้ำหวานนะคะ <laughs> พอทางนู้นหมดแล้วมาทางนี้ต่อนะคะ เพราะทางนี้ชายงามเราทานช้า ทาโร่ก็คือมอง นะ <laughs> ทักทายกัน
อะไรนะเจอจ้าแล้วฮะ เจอจ้าแล้ว
<laughs> ดูพี่ทาโร่ของเรากินนะคะ อร่อยไหมคะพี่โร่ อ้าม อร่อยอร่อยเลยนะคะ โอ้เชือก
แตงโมไปไว้น้ำรถ ตาม
พ่อควานต้องหยิบออกนะคะ น้องกินต้นกล้วยนะคะ โอ้โห ไหลพัวๆเลยทาโร่ ถ้ากินต้นกล้วยแบบว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ฉีดยา พี่พังนำโชคนะคะ ฉีดยาเหมือนกัน อ๋อ เดี๋ยวก็หายนะคะ ตอนนี้คุณหมอฉีดยาให้นะคะ